ขอต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ Great Wall Great Street Road Carpet ค่ะ
ตอนนี้กำลังมองหารถ SUV แล้วก็ไฮบริดด้วย
รถระดับนี้นะราคาอย่างนี้ผมว่ามันน่าสนใจสู้กับรถญี่ปุ่นได้สบาย
สวยดี สปอร์ตดี ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปกำลังดีกับครอบครัวเพิ่งแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย กระฉับกระเฉงดี ไม่คิดว่ามันจะขับได้สนุกขนาดนั้น
ยังไงก็ขอให้มาลองทดลอง test drive ก่อน ถ้าถูกใจแล้วก็ค่อยซื้อหากันไปครับ
คุณอาจจะชอบก็ได้ คุณอาจจะขายรถคันนั้นแล้วคุณซื้อรถใหม่เลยก็ได้
สำหรับใครที่พลาดกับเราภายในงานนี้นะคะ ยังสามารถตามไปทดลองขับและรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ที่ Partner Store ทุกสาขา หรือในงาน Motor Expo ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 11 ธันวาคม 2566 นี้นะคะ